อยู่ไหน สวัสดีค่ะ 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 โอ้โห โอ้ คิดถึงค่ะ คิดถึง วันนี้ เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ วันนี้เขาไม่อยู่ ไม่มีใครมาไล่หนูนะ เดี๋ยวพาพาของลงก่อน พาของลงก่อนแล้วเดี๋ยวพาเอาอาหารให้นะ กินไหมใหม่สิ เมื่อกี้ทำอะไร เมื่อกี้กิ้ง ใช่ไหมคะ โอ้ เอาของก่อน เอาของก่อนค่ะ เอาของแป๊บหนึ่ง ไหนเมื่อกี้หนูทำยังไง ฮะ โอ้ โอเค มานี่มานี่มานี่ ขึ้นมานี่มา เออ เดี๋ยวไว้พามพา ซ้อมขึ้นรถเราไปหาคุณหมอกันดีไหม ฮะ ไงคะ โอ้ โอ้กิ้งเหรอคะ กิ้งเหรอคะ โอ้ ยังไงคะ โอ้ ฮะ เฮ้ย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 ไม่ใช่เมียวปะโถเอ้ย เอามา เอามา เมียว เฮ้ เฮ้ยไอเหมียว คือเมื่อกี้ทำไมรู้ไหมเมื่อกี้ที่เปิดกล้องเพราะว่าเอ้ยเปิดประตูตั้งนานมันแบบมันรู้เรื่องว่ะว่า ว่ามันต้องรอข้างนอก ฉวยโอกาสมาก เหมียวออกออกเร็ว ออก ออกออก เฮ้ย มานี่มา มานี่มา อ่ะให้ให้ดูก่อนให้ให้ เฮ้ย เอ้ยไม่ได้ปะวะลอง เดี๋ยวลองเอาอาหารไปล่อดูซิว่าจะมาไหม โอ้ย อ้าวเฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ย โอ้มาแล้วมา It's time เอามานี่มานี่ มานี่มา มานี่มา เออมาเอามาค่ะ เอามาค่ะเออเก่งมากเก่งมาก โอเคมา มานะโอ้ แง้วเลยเหรอรู้ตัวแล้วว่าโดน มามานี่มา โอ้ไม่ใช่หนูอ้อนมือถือเหรอคะนี่ นี่มา มานี่เพื่อนซ่อนโอ้หนูกินกินหมดเลยนี่นะ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ค่ะค่ะ รู้แล้วค่ะใช่ไหมนี่นี่นี่ นี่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 อันนี้ เพิ่มตะไคร้อุ้ยเลอะหู ทางสะดวกแล้วแล้ว ใช่ไหมคะทำบีให้หน่อยหนึ่งมา เจ้าของไม่อยู่เนาะ หนูทักทายพี่กวางเร็ว หนูทักทายพี่กวางเผื่อพี่กวางเขาใจอ่อนนะ บ้านเขาเล็ก แต่ว่าเขาชอบหนูอยู่นะ ยังไงวะเนี่ย อันนี้ ฮะ สงสัยไปอิ่ม ไม่รู้บ้านไหนให้ข้าวมาป่ะ <coughs> เรื่องข้าวขอ โอเค โอเคค่ะ เอาสงสัยอิ่ม <laughs> แต่เดี๋ยวเพื่อนจะเข้าบ้านแล้วนะ เพื่อนจะเข้าบ้านแล้วนะคะ หนูอยู่ตรงนี้นะ โอเคไหม นอนตรงนี้ เดี๋ยวพี่ออก็ช่วย เดี๋ยวพี่แอนก็ช่วย มีหลายคนอยากช่วยหนูเลยนะ ยังยังจับจ้องข้างในอยู่ อุ๊ย ใครอะ ดูมานั่งเจียมเจียม นั่งเจียมเจียม หืม นอนตรงนี้นะ โอ้ขึ้นเตียงแล้วแต่ยังอยากกินอยู่ คือทำอย่างนี้ประมาณสองสามรอบแหละ นะคะอิ่มยังนี่ใส่ใจเขา มีคนมาจอดรถ แล้วเมื่อกี้มีเด็กมา trick or treat ก็มองเขาด้วย มองเขาด้วยน่าจะเข้าบ้านนะคะ เธอเอ่อบ้านฉันนะคะ ไม่ใช่บ้านเธอ นะคะทีนี้ตอนนี้บ้านหนูอยู่ตรงนี้ก่อน ไปแล้วลบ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 เหมียวอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน ต้องรีบเปิดรีบปิดขึ้นไปแล้วนะ ชินละสงสัยชินละ Good night นะคะ Good night นะคะเหมียว โอ้